มานะครับ แต่ต้องความเข้าใจด้วยกันนะว่าคือความว่าปิดหมู่บ้านคืออะไร เนื่องจากอะไรนะครับตอนนี้คือที่นี่เป็นพื้นที่นี้ก่อนอันนี้ไปอันนี้ไม่จำเป็นนะครับคือเวลานี้ไม่ใช่เวลาอยู่เล่นนะครับ กับหมู่ที่ 8 บ้านปรือวายนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงเข้มนะครับ ที่มี Cluster นะครับเกิดจากงานศพก็ตอนนี้มีการตั้งด่านนะครับปิดหมู่บ้าน 4 เส้นทางนะครับ ไม่ให้สัญจรเข้าในหมู่บ้านแล้วก็คนนอก ออกได้เฉพาะผู้ที่มีความจำเป็นและเป็นผู้เสี่ยงต่ำหรือไม่สัมผัสเกี่ยวกับงานศพนะครับ ก็คือมีการตรวจคัดกรองเข้มนะครับ ไม่ให้คนในเข้าคนนอกเข้าหมู่บ้านคนในออกจากหมู่บ้านนะครับ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่กำลังเพิ่มความรุนแรงขณะนี้ครับ งานศพที่หมู่ 8 บ้านปรือวายนะครับ ทั้งหมดก็มีการตรวจอยู่รู้สึกจะ4 รอบนะครับ ก็ มีผู้ป่วยณปัจจุบันนะครับ มี3หมู่บ้านมีหมู่ 8 นะครับเป็นหลักหมู่ 10 นะครับ แล้วก็หมู่ 12 ตำบลหนองโพงจำนวนทั้งหมด 98 รายที่พบเชื้อนะครับ ส่วนอื่นก็จะเป็นผู้เสี่ยงสูงยังกักตัวอยู่บ้าน 14 วันนะครับ รอผลตรวจรอบ 2 นะครับ กักตัวด้วยเนี่ย โอ้กิจการรุ่งเรืองนะเรา
งานใหญ่ด้วย
ท่านนายกให้เอาถุงยังชีพมาให้กับผู้ที่กักตัวค่ะ ที่มีความเสี่ยงสูงอะค่ะ
อืม
ก็ของหมู่8ประมาณ 90 หลังคาเรือนวันนี้ที่เอามาให้นะ
อ๋อ อ๋อครับเห็นเข้ามาหลายคันแล้วนะ
ค่ะ ก็ช่วยๆกันนะคะ
ครับ
ครับ ไป อ้าว แล้วเบอร์เจ้าของอ่ะ
ถ้าไม่สัมผัสงานศพไม่ได้สัมผัสผู้ป่วย แล้วเราจะไปตรวจทำไมเขาไม่ให้เราตรวจหรอกนะบอกได้เลยคือเราไม่มีจุดเชื่อมโยง เราไม่ได้เป็นเสี่ยงสูงเสี่ยง
ป้องกันในช่วงที่2หลังจากเราทราบ ผู้ติดเชื้อเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับ จากการตรวจหาเชื้อ ทั้งตรวจโดย ATK แล้วก็ทั้งสวอปเนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเคสงานศพนี่ ที่ปรือวายเนี่ยก็มีติดเชื้อทั้งพระสงฆ์ทั้งสามเณรทั้งประชาชนทั่วไปเนี่ยประมาณ 100 คน นะครับกระจายอยู่ใน 5 หมู่บ้าน แต่ที่มีจำนวนมากที่สุดก็คือหมู่ที่ 8 ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่ง ได้รายงานให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ขอความเห็นชอบ จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในการประกาศให้พื้นที่หมู่ 8 ของตำบลหนองโพงนี่เป็นเขตพื้นที่ควบคุมชั่วคราว ในการที่จะสกรีนคนที่จะเข้าออกจาก ในหมู่บ้านนะครับ คือคนที่ไม่มี ภารกิจจำเป็นเนี่ยเราจะขอว่าไม่ให้เข้าก่อนในช่วงนี้นะครับ และคนที่อยู่ในหมู่บ้านที่มีคำสั่งกักตัวเนี่ย โดยเคร่งครัดก็คือจะไม่ให้เดินทางออกจากบ้านนะครับ เราก็จะมีสายตรวจทั้ง ปกครองสาธารณสุขแล้วก็ทางตำรวจเนี่ยเข้าไปดูตามหมู่บ้านตามบ้านเรือนนะครับ ที่เรา ปักหมุดเอาไว้นะครับ ว่าอยู่ไหมอยู่ไหมนะครับ แต่ในช่วงนี้เนี่ยการเดินทางเข้าออกหมู่ 8 หนองโพงอาจจะต้องมี ความยากลำบากนิดนึงนะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ เราจะไม่ผ่าน ถ้าผ่านก็ต้องผ่านการตรวจ
แล้วเป็นคนที่เขาอยู่ทีมโมสสองคนก็เหลือ16
หมู่ 10นี่ยังเป็นนะครับ
ไปซื้ออะไรก็ไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้อะค่ะ อยู่แต่บ้านอย่างเดียว
แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ
ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ
ครับเพราะว่า
เขาก็เข้าใจอะค่ะ โอเคค่ะ
คือถ้าเสี่ยงสูงถ้ารู้ว่าใครเสี่ยงสูงต้องชี้เลยว่าไม่ให้ออกจากบ้าน
ครับ ไปซื้อข้าวซื้อของก็ลำบากออกจากบ้านก็ยากครับผม
แต่ก็ต้อง
ใช่
เนาะเพราะว่า
ต้องทนนะครับ
อ่า
ใช่
ครับผม
อย่างเราอย่างพี่ทานข้าวอย่างเงี้ย